กลับมาถึงช่วงที่สองของรายการแล้วนะครับ ในช่วงนี้นะครับก็ยังคงอธิบายในเรื่องของกาลวิบัติเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งจะมีความละเอียดลึกซึ้งอย่างไรนั้นอย่าพลาดนะครับ ประเด็นต่อมานะครับเป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของจิตนะครับ มีผู้ถามมาว่าการศึกษาและพิจารณาจิต ซึ่งไม่สามารถจับต้องได้ เพียงแต่รู้อาการและลักษณะ แต่ยังไม่สามารถเข้าถึงตัวจิตได้นะครับ กรุณาขยายความด้วยนะครับ อันนี้ก็คือคำถามของผู้ร่วมสนทนาท่านหนึ่งนะครับ ในประเด็นต่อมาท่านอาจารย์ก็ได้ถามนะครับว่าอะไรเป็นสิ่งที่จับต้องได้โดยปรมัตถธรรมนะครับคำตอบจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามกันนะครับ แต่ว่าก่อนจะเข้าไปสู่ช่วงการสนทนานะครับคำศัพท์ธรรมะวันนี้ขอนำเสนอคำว่าจิต ซึ่งหมายความถึงสภาพที่รู้แจ้งอารมณ์ หรือสิ่งที่รับรู้สิ่งที่ปรากฏได้นะครับ เช่น การเห็นการได้ยินเป็นต้นนะครับ เนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมกันเลยครับ
เพราะว่าธรรมะคำเดียวเนี่ย มันหมายถึง ธาตุ ทอทงสะอาตอเต่า โซ่ คนไทยอ่านว่าธาตุ ทางธรรมะอ่านว่าธาตุ ธาตุอันเนี้ย จากความลึกอันนี้ เขาก็ขยายคำว่าเป็นสภาวะ ภาษาไทยมาเขียนเป็นสภาพธรรมะ อ่านได้ครับคิดเรื่องราวตามได้ความหมายได้แต่จริงๆเนี่ย ผู้ที่จะรู้ได้เนี่ย ไม่ใช่ธรรมดาหรอกครับ ถ้าไม่ได้สะสมมาเนี่ย เรื่องรู้ชื่อ รู้ความหมาย แต่จะไม่รู้จักครับ เพราะนั้นการที่รู้จักก็เริ่มต้น ขณะนี้เดี๋ยวนี้ เมื่อมีโอกาสฟัง ขอให้ฟังด้วยดีเพื่อจะได้เข้าใจสิ่งที่กำลังฟัง ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย ผมเอาคำที่ท่านอาจารย์กล่าวไว้ใน เอ็ม พี สาม ในซีดีของมูลนิธิ เพราะว่าฟังแล้วฟังอีกเนี่ยเราไม่ผ่าน เรามาไต่ตรองพิจารณาสิ่งไรที่ท่านเน้นเนี่ย เราควรที่จะไต่ตรองพิจารณาให้มาก เพราะฉะนั้น คำถามแต่ละคำถามเนี่ยถ้าจะให้ตอบ ตอบธรรมดาแบบชาวบ้านก็ตอบได้ แต่ถ้าให้ตอบโดยพิสดารเนี่ยซึ่งเป็นไปในเรื่องของ ปรมัตถธรรม ก็จะตอบเป็นปรมัตถธรรมสามคือเป็นเรื่องของจิตเจตสิกรูปและบางท่านที่ไม่เคยสะสมมาที่จะรู้เรื่องพระอภิธรรมก็ฟังไม่รู้เรื่อง ก็รู้แต่ชื่อ ดังนั้นถ้าเผื่อว่า เน้นถามที่ผมจะให้ผมตอบว่ากาละวิบัติผมก็จะตอบง่ายๆแต่คุณจะต้องไปศึกษาว่ากาละหมายถึงการเวลา วิบัติแปลว่าความเสื่อม ที่กล่าวไว้เนี่ยมีอยู่ใน อังคุตตริกาย อาปายิกะวรรค อาปะ ปัณณกะสูตร ไปเปิดสอบทานดูนะครับ เพราะว่ามันมีมากนี่บังเอิญผมติดมาย่อๆนิดเดียวจะได้ไปค้นถูก เพราะว่าความหมายที่พระผู้มีพระภาคตรัสเนี่ยพระองค์ทรงตรัสรู้ ว่าอะไรจะเกิดขึ้น อะไรจะเป็นยังไง แต่เนื่องจากว่าเราห่างไกลวัด เราไม่ค่อยได้ฟัง ไม่ได้รู้เรื่องตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นความเสื่อมทั้งหลายแหล่จึงได้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเกิดขึ้นเนี่ย ศีลวิบัติ อาจาระวิบัติทิฏฐิวิบัติอาชีววิบัติ เสื่อมหมดครับ พอบอกเสื่อมหมดนี่คอยมองดู บุคคลอื่น ไม่ได้มองดูตัวของตัวเองว่าเสื่อมมั่งหรือเปล่า วันนี้ลืมตาตื่นขึ้นมา ได้เจริญกุศลประเภทไหนบ้าง กุศลขั้นทาน กุศลขั้นศีลกุศลขั้นภาวนา เป็นหน้าที่ของอุบาสกอุบาสิกาผู้ที่ยังเป็นฆราวาสหรือคฤหัสถ์อยู่ เมื่อรู้เรื่องเข้าใจแล้ว ทำไมไม่รีบสะสมเสีย ก่อนที่จะหมดวาระความเป็นบุคคลในชาตินี้ เพราะนั้นการที่มีโอกาสได้มาคุยมาสนทนากันเนี่ย เป็นโอกาสที่ประเสริฐที่สุดแล้วครับ นี่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้อยู่ในมังคละ สุตตัง ผมจำได้ว่าเป็นมงคลอันประเสริฐที่มีโอกาสได้ฟังและมาสนทนาธรรมกัน คือเราได้เรียนเราได้อ่านมาแล้วเราก็นำสิ่งที่เราได้เรียนได้อ่านมาเนี่ยนำมาถามเพราะความไม่เข้าใจ แล้วค่อยๆเข้าใจขึ้นไม่ใช่ว่าพอถามอธิบายปั๊บแล้วเข้าใจแล้วไม่ใช่หรอกครับ มันละเอียดมาก ดังนั้นในอรรถกถากล่าวไว้ว่า ลึกโดยพยัญชนะ ลึกโดยอรรถะ โดยพยัญชนะเขียนไว้เนี่ยความหมายแม้แต่คำคำเดียวเนี่ย ยังต้องไปศึกษาว่าคำคำนี้ โดยพยัญชนะเนี่ยแปลว่าอะไรบ้าง แล้วพอกล่าวว่าลึกโดยอรรถะคราวนี้ไปกันใหญ่แล้ว เพราะว่าลึกโดยอรรถะเนี่ยมันเป็นสภาวะธรรม มีลักษณะต่างๆกัน ผมจำได้ว่าเที่ยวก่อนเนี่ย พอจัดงานวันพ่อที่นี่ มีผู้ถามที่ถามเรื่องกตัญญูกตเวทีเรื่องรู้คุณ พูดภาษาไทยพูดได้แล้วก็เข้าใจความหมายของคำว่ารู้คุณ ภาษาบาลีก็กตัญญูตา หรือกตัญญูอ่านได้ แต่ถามจริงๆเถอะ เป็นเรารู้ใช่ไหม รู้ชื่อ รู้เรื่อง แต่ถ้าเผื่อ คำคำนั้นน่ะ คือพุทธพจน์ที่พระผู้มีพระภาคตรัส ถ้าเผื่อเป็นเรารู้เนี่ย ยังต้องศึกษายังต้องอบรม จนกว่าจะประจักษ์ในสภาวะธรรมที่เป็นพุทธพจน์ที่พระผู้มีพระภาคตรัสครับ เพราะฉะนั้นเวลาเนี้ยพอพูดถึงรู้คุณรู้คุณเนี่ย แล้วทดแทนคุณกัน ทุกท่านก็คงจะพิจารณาได้ ว่าเวลาเนี้ย พูดได้พูดชื่อ รู้ก็เป็นเรารู้แล้วเราก็คิด เพราะนั้นความหมาย รู้จำคิดโดยความเป็นเรา แต่ถ้าเมื่อไหร่ท่านเป็นผู้ที่ละเอียด พิจารณาว่าคำแต่ละคำที่ได้ยิน ถ้าเป็นพุทธพจน์ที่พระผู้มีพระภาคตรัสเนี่ย ลึกโดยพยัญชนะลึกโดยอรรถะ แล้วท่านก็จะเข้าใจเพราะความหมายที่ถามมาแค่คำว่ากาละวิบัติ ถ้าจะให้ตอบวันนี้ก็ตอบคนเดียวจนกระทั่งหกโมงเย็น
เรียนถามอาจารย์นิพัฒน์นะคะ การศึกษาและพิจารณา จิตซึ่งเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้ จึงขอถามว่า ศึกษาและพิจารณาได้เพียงอาการและลักษณะเท่านั้นใช่ไหมครับ แต่ไม่สามารถศึกษาและพิจารณาตัวจิตโดยตรงได้ใช่ไหมครับช่วยขยายความหน่อยครับ
ก็จิตก็ท่านอาจารย์ท่านก็พูดไปหยกๆอยู่อย่างนี้ว่า เรารู้อารมณ์เมื่อไหร่ ก็เป็นจิตเมื่อนั้นนะครับ เพราะความหมายของคำว่าจิตนี่คือ ลักษณะที่รู้อารมณ์ จะไปหาตัวอะไรครับมันไม่มีตัวมันไม่มีรูปร่าง เที่ยวไปไกลเที่ยวไปดวงเดียวไม่มีรูปร่าง อาศัยอยู่ที่นี่แหละ ตาบ้างหูบ้างจมูกบ้างลิ้นบ้างกายบ้างใจบ้าง อยู่ที่เนี้ย ที่อยู่ของเขา ลักษณะของเขาคือรู้อารมณ์นะฮะอารัมมณวิชานนะลักขณัง มีลักษณะหรือเครื่องหมายบอกให้รู้ว่าจิตคืออารมณ์คือรู้อารมณ์ มีไหมในที่ไม่รู้อารมณ์ตื่นขึ้นมาก็รู้แหละ นอนอยู่ยังหลับหลับ ไม่ฝันก็ยังมีอารมณ์ในจิตเขามีอารมณ์ อารมณ์ที่เราไม่รู้อะครับ ถ้าฝันแล้วก็อารมณ์ในโลกนี้นะครับ อารมณ์ในโลกนี้ จิตที่ไม่รู้อารมณ์ในโลกนี้ก็คือจิตเกิดเรียกว่าปฏิสนธิจิต จิตที่รักษาชีวิตไม่ให้ตาย รักษาภพสาชาติไว้เรียกว่าภวังคจิต จิตที่ทำหน้าที่ตายเรียกว่าจุติจิต จิตสามอย่างนี้ไม่รู้อารมณ์ในโลกนี้ครับ ไม่รู้อารมณ์ในโลกนี้ ส่วนจิตนอกนั้นนะรู้หมดนะครับรู้อารมณ์ในโลกนี้
ขอเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าธรรมะเนี่ยค่ะเป็นเรื่องคิดนะคะ ถ้าคิดแล้วจะเข้าใจ แต่ว่าถ้าฟังไปโดยที่ไม่ได้คิดก็เหมือนเข้าใจ นะคะ เพราะเหตุว่าจำเพียงคำ แต่ว่าจะเข้าใจจริงๆต่อเมื่อพิจารณาไตร่ตรอง ท่านผู้ถามรู้สึกว่าอยากจะจับต้องจิตใช่ไหมคะ แต่ให้ทราบว่า ตลอดชีวิตเนี่ยค่ะ สามารถที่จะจับต้องอะไรได้บ้าง คิดนะคะ ไม่ต้องให้ใครบอกใช่ไหมคะ จึงจะเป็นปัญญาของเราเอง แม้แต่คำถามธรรมดา ซึ่งเริ่มจากว่าอยากจะจับต้องจิต นะคะ ก็มีคำถามกลับไปว่าตลอดชีวิตเนี่ยค่ะ จับต้องอะไรได้บ้าง มีคำตอบบ้างไหมคะ ตลอดชีวิตจับต้องอะไรได้บ้าง ถ้าคิดไม่ออกนะคะ ก็ขอตอบนิดหนึ่งว่า ขณะที่กำลังเห็นเดี๋ยวนี้เนี่ยค่ะ จับต้องสิ่งที่ปรากฏให้เห็นหรือเปล่า สิ่งที่ปรากฏให้เห็นเนี่ย จับต้องได้ไหม